เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับ เป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ เราติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศจากหลายแหล่งข้อมูลก็พบว่านะครับ ในส่วนของตั้งแต่วันพรุ่งนี้มะรืนนี้คือคือวันที่เก้าที่สิบเนี่ยในภาคตะวันออกเราก็อาจจะมีได้รับในส่วนของฝนอาจจะตก คือในเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นส่วนของเอ่อการคาดการณ์แล้วก็หลายฐานข้อมูลก็ตรงกันนะครับ ก็เลยอยากจะฝากเรียนไว้ว่า ภาวะฝนที่ตกนี้อาจจะไม่ได้มากมาย แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกให้รู้แล้วนะครับว่าเรากำลังจะเปลี่ยนถ่ายฤดูจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน ภาวะฝนที่ตกความชื้นที่สูงน้ำค้างที่มาก ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแห่งการกระตุ้นหรือการทำให้ไม้ผลหลายชนิดที่เคยออกดอกก็หยุดการออกดอก และในเรื่องของการแตกใบอ่อนก็จะเกิดขึ้น เมื่อเกิดการแตกใบอ่อนเกิดขึ้นนั้นหมายความว่าโครงสร้างภายในการเจริญเติบโตของพืช โดยเฉพาะในส่วนของทุเรียนก็จะเปลี่ยนแปลง พลังงานอาหารส่วนหนึ่งก็จะไปอยู่ที่ใบ เคลื่อนตัวไปที่ใบ อาจจะทำหรือส่งผลกระทบต่อการหลุดร่วงของดอกและผลได้ การวางแผนบริหารจัดการใบก็เป็นเรื่องสำคัญครับ หลายท่านบอกว่าถ้าแตกใบอ่อนต้องกระทุ้งต้องส่งต้องให้เขามาเต็มที่ ไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จนะครับ ผมเรียนว่าไม่ใช่สูตรสำเร็จเพราะอะไร เพราะถ้าหากว่าเราไปส่งเสริมใบมากเกินไป ปริมาณพื้นที่ใบมาก เขาก็จะดึงพลังงานไปใช้มาก นั่นหมายความว่าส่วนภายในที่เรามีอยู่จะเป็นดอกเป็นผลจะต้องเสียหาย ดังนั้นในใบชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นการให้เพื่อ กรณีของการเสริมเติมแต่งเพียงแค่ ขอให้เขานั้นสมบูรณ์คือแตกใบอ่อนสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว หลังจากนั้นเมื่อใบชุดนี้เขาผ่านวิกฤต เพสลาดปรุงอาหารสังเคราะห์แสงได้ เราก็จะ ค่อยๆปล่อยให้ใบชุดนี้เขาแตกชุดต่อไป ในชุดต่อไปนั้นเราก็จะให้แบบความสมบูรณ์เต็มร้อยเลย อันเนื่องมาจากเมื่อถึงจุดตรงนั้นผลของทุเรียนอยู่ในระยะปลอดภัยนะครับ ผลมังคุดอยู่ในระยะปลอดภัย เมื่ออยู่ในระยะปลอดภัยก็แค่บิดเบี้ยว และเมื่ออาหารเต็มที่เขาก็จะมีรูปทรงที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้ นี่คือการนำเสนอข้อมูลทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แนวทางการวางแผนการจัดการของพี่น้องเกษตรกรนั้น เป็นไป ในลักษณะที่ไม่มีผลกระทบต่อความเสียหาย ซึ่งมันผูกพันกับดินฟ้าอากาศ โดยสรุปนี่แหละครับ ก็คือดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุถูกต้อง แต่เทคนิคที่เราจะมีกลไกการชะลอใบการเอาผลให้อยู่ไว้ พอใบเขามีประสิทธิภาพพอ ซึ่งอยู่ในระยะผลที่ปลอดภัย เราก็จะดำเนินการในลักษณะแบบนี้ครับ จากดินฟ้าอากาศนะครับที่เป็นปัญหาในด้านของการผลิตหรือมาเป็นเรื่องการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชก็มาดูเรื่องของปัญหาใหญ่นั่นก็คือปัญหาในด้านของการส่งออกในด้านของทุเรียนที่ตลาดปลายทางหลักของเราก็คือประเทศจีน ผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าณเวลานี้เนี่ยกระแสข้อมูลข่าวสารที่ออกมาค่อนข้างจะทำให้เกิดการสับสนในประเด็นต่างๆคืออยากจะอธิบายอย่างนี้ครับว่าในปัจจุบันเนี่ย ในกฎระเบียบ ตลาดปลายทางของประเทศจีนเขากำหนดว่าเราจะต้องมีใบตรวจสารสองชนิดก็คือสาร Basic Yellow ทู ก็คือสารที่เอามาชุบทุเรียนก่อนการส่งออก คือสารตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารที่ใช้สำหรับชุบผ้าย้อมสีหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยมันมีสารก่อมะเร็งอยู่อันนั้นคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือสารตกค้างที่อยู่ในเนื้อนะครับในเปลือกในเนื้อของทุเรียนก็จะมีตัวแคดเมียมซึ่งเป็นธาตุโลหะหนักก็จะต้องมีใบตรวจ ซึ่งในส่วนของที่ผ่านมา ทุเรียนในส่วนของพื้นที่ทางภาคใต้ซึ่งเป็นรุ่นทวายกับตะวันออกที่เป็นรุ่นหลงฤดูมาก็มีการส่งออกไปปรากฏว่าส่วนหนึ่งก็ส่งออกได้ หลายส่วนก็ส่งออกไม่ได้อันเนื่องมาจากจะต้องไปผ่านการตรวจอีกครั้งหนึ่งในห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบที่ประเทศจีน นี่คือประเด็นในเรื่องของโครงสร้างแต่พอมาถึงณเวลานี้จากการเข้มงวดของ กรมวิชาการเกษตรในด้านของการด่านตรวจพืชก็เลยกลายเป็นกระแสทั้งในด้านของ คราบยาในเรื่องของการตกค้างของ สีการมีสารปนเปื้อนปนปลอมที่ติดอยู่อันนั้นก็จะกลายเป็นปัญหาด้านของการตรวจ ต่อมาก็มีเงื่อนไขจากประเทศจีนอีกนะครับว่ากรณีการใช้สารเคมีชุบซึ่งเป็นสารเคมีในกลุ่มป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ยเขาก็เริ่มเข้มงวด การเข้มงวดตรงนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในการใช้ เขาก็อนุมัติให้ใช้ได้ในส่วนของกลุ่มโปรคอลาดอันนั้นก็เป็นส่วนต่อมา ไม่ใช่แค่นี้นะครับก็เลยกลายต่อไปว่าในส่วนของบริษัทผู้ประกอบการคือที่เราเรียกว่าลงหรือผู้ส่งออกเนี่ย ในระบบก็จะต้องมีในส่วนของมาตรฐาน ในโรงงานในประเทศไทยกับขึ้นทะเบียน การขึ้นทะเบียนนั้นจะต้องไปขึ้นทะเบียนกับ ดี โอ เอ ในประเทศจีนในปัจจุบันเนี่ยมีการระงับ คือทะเบียนตรงนี้หลายลงแล้วก็ไม่ต่อทะเบียนให้ก็เลยกลายเป็นปัญหาถูกจำกัดในด้านของการส่งออกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ระบบการตรวจพืชเพื่อการส่งออกก็มาผลกระทบกับลงลงเองก็มา ให้ผลกระทบและก็ ไปมีส่วนกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงบางครั้งก็บอกว่าเกษตรกรเนี่ยจะต้องไปตรวจแคดเมียมเองจะต้องไปดำเนินการภายใต้เงื่อนไขเองคือถ้าไม่ได้ตามนี้ก็ไม่ซื้อก็เลยกลายเป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็อยากจะนำเรียนครับว่าเราคงต้องหันมาทำความเข้าใจ ผมอยากจะสรุปให้เป็นพอเป็นพื้นฐานว่า ในส่วนของประเด็นปัญหาเนี่ยมันเกิดจากระบบ ที่ทำให้ ทุกอย่างเนี่ยสามารถส่งออกได้ แต่ว่าบางครั้ง ความสับสนของข้อมูลข่าวสารก็จะทำให้กลายเป็นว่าในกลุ่มของปุ๋ยกลุ่มของฮอร์โมนกลุ่มของปัจจัยธาตุอาหารกลุ่มพลังงานกลายเป็นสารที่ทำให้เกิดการตกค้างทั้งในเรื่องของ Basic Yellow กับแคดเมียมซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ประเด็นตรงนั้นนะครับจึงอยากจะทำความเข้าใจอย่างกรณีกลุ่มของปุ๋ย ถูกต้องครับ ถ้าเป็นกลุ่มปุ๋ยที่ใช้แม่ปุ๋ยมาจากเขตยุโรปหรือ นั่นเขาจะมีมาตรฐานในการตรวจอยู่แล้วว่าตัวสารตกค้างแคดเมียมเนี่ยอยู่ในปริมาณเท่าไหร่เกินระดับมาตรฐานหรือไม่ดังนั้นแม่ปุ๋ยต่างๆที่บริษัทผู้ประกอบการเนี่ยนำเข้ามาจากเขตยุโรปจากเยอรมันจากรัสเซียเขาก็จะมีมาตรฐานผมจึง อยากจะนำเรียนนะครับว่า ในกลุ่มปุ๋ยเหล่านี้ก็จะปลอดภัย ยกเว้น ที่มีการตรวจพบก็คือการนำเอากลุ่มแม่ปุ๋ยมาจากตลาดปลายทางคือจากประเทศจีนที่มีปริมาณตกค้างของแคดเมียมอยู่ในปริมาณที่สูงเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อปุ๋ยจากมาตรฐานของบริษัทอย่างเช่น กลุ่มแม่ปุ๋ยราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์เนี่ยหรือปุ๋ยราชสีห์ก็นำเข้าจากเยอรมันนะครับก็ต้องอธิบายตรงนี้ นอกจากนี้ในส่วนของกลุ่มปัจจัยที่เรานำมาพ่นไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือกลุ่มสารกระตุ้นกลุ่มฮอร์โมนต่างๆไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขเพราะว่าแคดเมียมตัวนี้เป็นโลหะหนัก ที่ส่วนใหญ่แล้วปนเปื้อนอยู่ในดินอยู่ในน้ำ นี่คือประเด็นที่อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรก่อน อยากจะย้ำเรียนว่ากรณีปุ๋ยราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์นะครับรวมถึงปุ๋ยชาลี ตัวแม่ปุ๋ยเป็นการนำเข้ามาจากประเทศเยอรมัน นะครับย้ำว่านำเข้ามาจากเขตยุโรปเพราะฉะนั้นปลอดภัยและสบายใจในการนำไปใช้ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อยากจะแนะนำนะครับนั่นก็คือปุ๋ยไฮเฟอร์คอป ปุ๋ยไฮเฟอร์คอปตาราชสีห์คำรามจากบริษัทราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์จำกัดซึ่งก็จะเป็นปุ๋ยที่ นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีโดยในส่วนของ หลักการสำคัญก็คือ ใช้แม่ปุ๋ยเกรดพรีเมียมแต่ว่านำมาใช้เทคโนโลยีในการ ผลิตจาก เกาหลีโดยจะไม่มีตัวฟิลเลอร์นะครับในส่วนของปุ๋ยไฮเฟอร์คอปตราราชสีห์คำรามเนี่ยก็จะมีหลายสูตรอย่างเช่นสูตร เก้า สาม เก้า หรือจะเป็นสูตรตัวหน้าสูง สิบห้า สาม สาม หรือจะเป็น สาม เก้า เก้า หรือ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สูตรเร่งดอกก็เป็น แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือจะเป็นสูตรเสมอสูตร สิบหก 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 นะครับสูตรบำรุงผลก็จะเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบ หรือ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ในส่วนของ คุณสมบัติพิเศษนั้นก็ บริษัทราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์นะครับก็จะใช้แม่ปุ๋ยเกรดพรีเมียมและก็มีไม่มีฟิลเลอร์ละลายน้ำดีไม่มีกากตกค้าง พี เอช เหมาะสมต่อพืชอุดมไปด้วยซัลเฟตที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของทุเรียน โดยเฉพาะในส่วนของ ตัวที่ใช้กับทุเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็น สิบห้า สาม สาม แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด นะครับอันนี้ก็คือแนะนำซึ่งท่านที่สนใจปุ๋ยราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์หรือปุ๋ยไฮเฟอร์คอปก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและก็ชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเรากันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด ช่วงพลิกลูก Black พลิกช่วยให้ขึ้นลูกเร็ว คั่วผลใหญ่และเหนียว ช่วยลดการหลุดร่วง สูตรพิเศษ เห็นผลเร็ว Black Simino เป็นสาหร่ายสูตรพิเศษบวกอะมิโน จากประเทศเกาหลี ช่วยเร่งการสะสมอาหาร ช่วยเร่งขยายขนาดของผล ช่วยให้ผลโตเร็วและมีคุณภาพที่ดี Black Calbo แคลเซียมบวกโบรอนอะมิโนคีเลต เพิ่มการผสมเกสร เพิ่มการติดผล ลดการหลุดร่วง อัตราการใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา บริษัท Black Panther Agritech จำกัด ช่วงพลิกลูก Black พลิกช่วยให้ขึ้นลูกเร็ว คั่วผลใหญ่และเหนียว ช่วยลดการหลุดร่วง สูตรพิเศษ เห็นผลเร็ว Black Simino เป็นสาหร่ายสูตรพิเศษบวกอะมิโน จากประเทศเกาหลี ช่วยเร่งการสะสมอาหาร ช่วยเร่งขยายขนาดของผล ช่วยให้ผลโตเร็วและมีคุณภาพที่ดี Black Calbo แคลเซียมบวกโบรอนอะมิโนคีเลต เพิ่มการผสมเกสร เพิ่มการติดผล ลดการหลุดร่วง อัตราการใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา
สนุนสักครู่ครับ
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท เจ เอ เอ็ม Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจ็ด สามสิบ สิบ เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอก ทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจนไนท์ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ลุยจิ อะมิดา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนื้อครีม กำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง อัตราการใช้ สิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคยอดเน่า โรคราน้ำค้าง ไม่มีพิษตกค้าง ป้องกันโรคพืช ปลอดภัยจากโรคพืช อัตราการใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าจริงๆในส่วนของผลิตภัณฑ์จากบริษัท เจ เอ เอ็ม Tech ตอนนี้เนี่ยมีครบถ้วนนะครับทั้งในการทำสารฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนกลุ่มสารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชกลุ่มกำจัดวัชพืชและก็ในกลุ่มของพลังงาน อย่างเช่นโพลิมิลฟอร์โฟนหนึ่งสี่หนึ่งไมเลสพัทบีนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพลังงานถ้าเป็นกลุ่มสารในกำจัดแมลงก็จะเป็นโตลอสจะเป็นไทยามีท็อกแซมมีลูจิสามสิบห้าเป็นอิมิดาโคปิกมีไดอะซินอนหกสิบในการควบคุมหนอนนี่เป็นประเด็นเฉพาะส่วนของ บริษัท เจ เอ เอ็ม Tech จำกัดสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในเรื่องของทุเรียนนั้นก็ถือว่ากำลังเป็นปัญหาสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนโดยเฉพาะ ในช่วงนี้นะครับเราจะสังเกตว่า ทุเรียนเริ่มมีการพัฒนาใบอ่อนเริ่มมีการเดินของยอดเริ่มมีการแตกใบอ่อน ประเด็นนั้นก็จึงเป็นคำถามว่าแล้ว ผลจากการที่เขาแตกใบอ่อนเนี่ยเราทราบดีว่ามันจะมีผลกระทบต่อดอกที่จะบานดอกที่เพิ่งบานระยะผลหรือระยะผลอ่อนและก็ระยะผลที่กำลังโต เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร ก่อนที่เราจะไปติดตามฟังคำตอบต่างๆนะครับ มันเป็นเรื่องของความรู้เป็นเรื่องเทคนิคการจัดการแต่ก็อยากจะย้อนข้อมูลกันว่า กรณีของการแตกใบอ่อนของทุเรียนนั้นถือว่าเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติของเขา มันก็ต้องมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาแตกใบอ่อน ประการแรกก็จะเป็นเรื่องของอายุใบนะครับอายุใบนั้นถือว่าใบมีอายุเกินสามเดือนขึ้นมาแล้วตั้งแต่ ใบแก่เริ่มออกดอกจนกระทั่งมาเจอสภาวะออกดอกณเวลานี้ ประการที่สองผลกระทบจากการสูญเสียใบจากมวลอากาศเย็นจากความเครียดจากในส่วนของกระแสลม ก็เป็นเหตุผลส่วนที่สองที่ ทำให้ เราทราบดีว่าเขาจำเป็นที่จะต้องสร้างใบใหม่ขึ้นมาทดแทน ในส่วนเหตุผลประการที่สามก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมคือขณะนี้เนี่ยเราทราบครับตั้งแต่เดือนมกราคมกลางเดือนเนี่ยเราได้รับอิทธิพลของลมตะวันออกลมฝ่ายใต้เราจะสังเกตว่าเริ่มมีน้ำค้างแรงมีหมอกแรงมีความชื้นสูง เป็นส่วนปัจจัยตัวสำคัญที่จะทำให้เกิดการแตกใบอ่อนทีนี้ในเมื่อเราทราบครับว่าการแตกใบอ่อนนั้นเป็นเรื่องพฤติกรรมของธรรมชาติของทุเรียน แต่เราก็ทราบต่อและเราก็เห็นผลของการแตกใบอ่อนมาแล้วว่าถ้าเป็นกรณีการแตกใบอ่อนชุดใหญ่ ดอกที่จะบานก็ไม่ค่อยจะติด หางแย้ที่เพิ่งบานก็จะร่วง ผลโตในระยะไข่ไก่ไข่ห่านก็แก้วน้ำก็จะมีการหลุดร่วง ถ้าเป็นผลที่โตแล้วนะครับผ่านการติดผลมาแล้วโตแล้วก็จะบิดเบี้ยว นั่นเป็นผลกระทบ จาก สิ่งที่ เรามีประสบการณ์มา เพราะฉะนั้น พิรัศกรจึงต้องพยายามที่จะเข้าไปดูแลบริหารจัดการว่าแล้วถ้ามันแตกเนี่ย เราจะจัดการอย่างไร ในแนวทางหนึ่ง ที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสที่นิยมทำกันก็คือ เบรกใบหรือหยุดใบ หมายถึงการบล็อกใบหรือควบคุมใบอ่อนไม่ให้ออก ซึ่งในส่วนของตรงนั้น ก็เป็นแนวทางหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งครับก็คือเรื่องของการทำใบให้เขา แก่เร็ว ทำใบให้สามารถปรุงอาหารและสังเคราะห์แสงได้เร็วขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่า ไปทำในเรื่องของการส่งใบ คือบางท่านเนี่ยบอกว่าพอให้ แตกใบอ่อนก็ส่งใบเลยนะครับหมายความว่าใส่น้ำเต็มที่ใส่อาหารเต็มที่ ใช้ปัจจัยส่งให้ใบออกให้มากที่สุด ซึ่งตรงนั้น ถือว่าเป็นเทคนิคส่วนหนึ่ง ถ้าเรามามาใช้ในช่วงระยะวิกฤต เหมือนกับเป็นการเพิ่มปริมาณใบให้มากขึ้น ก็จะกลายเป็นว่าเราได้ใบในจำปริมาณที่มาก ย่อมเกิดการแย่งหรือแข่งขันกันในระหว่างพลังงานที่อยู่ที่ หางแย้อยู่ที่ดอกอยู่ที่ผล เพราะฉะนั้นเมื่อใบมากกว่า ผลกระทบก็คือ ส่วนที่น้อยกว่าไม่มีอำนาจในการดึงดูดก็จะหลุดร่วงไป แต่ในเทคนิคอันนี้เนี่ย พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับว่าวิธีการที่เราจะส่งใบตรงนี้จะไปเหมาะกับในส่วนของการไปเพิ่มคุณภาพใบในระยะผลที่ผ่านวิกฤตอันตรายไปแล้วนั่นหมายความว่าเรานิยมหรือมักจะใช้กับทุเรียนที่ผ่านการ ดอกบานแล้วติดผลไปแล้วห้าสิบวัน ตรงนี้จึงเป็นแนวทางที่สามารถนำมาใช้ได้ แล้วก็เป็นแนวทางที่ ถูกต้องกับพฤติกรรมของการเจริญเติบโตของทุเรียนเพราะเมื่อทุเรียนเกินห้าสิบวันหลังจากดอกบานแล้วเขาจะบิดเบี้ยวนะครับไม่ร่วง แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องย้อนกลับมาดูพิจารณาดูในเวลานี้ในคำตอบเบื้องต้นก่อนว่าอ้าวเราอยู่ในระยะหางแย้ด้วยอยู่ในระยะผลอ่อนด้วยผลโตด้วย ไข่ไก่ไข่ห่านแก้วเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไร ในมุมหนึ่ง ที่เป็นส่วนที่เราเคยทราบกันนะครับเป็นผู้มีประสบการณ์ผู้รู้ก็ได้บอกไว้ว่าเราก็จะใช้สูตรในลักษณะเอาผลถ่วงใบ หมายความว่า ส่วนของใบเราก็จะให้ใบเขาออกแต่เราไม่ส่ง เราจะใช้ปัจจัยไปเสริมเพื่อให้ใบนั้นแก่ เร็วขึ้นสังเคราะห์แสงเร็วขึ้น ผลิตพลังงานได้เร็วขึ้นแต่เราจะไม่ไปเพิ่มจำนวน นั่นหมายความเราก็ใช้ปัจจัยในชุดสะสมเป็นปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยตัวกลางสูงตัวท้ายสูงมีแมกนีเซียมมีสารเมวีฟอร์ดคลอไรด์นะครับ นั่นเป็นตัวที่ เติมพลังงานไปที่ใบให้ใบแก่เร็วส่วนที่สอง ในส่วนของที่ผลอ่อนเราก็จะให้ปัจจัยในลักษณะของการทำให้ผลได้รับพลังงานพลังงานเหล่านี้จะเป็นพลังงานที่พืชไม่ตั้งสังเคราะห์แสงเช่นสารในกลุ่มของ biostimulant นะครับทีโนไซฟามิน บี เค กรดอะมิโนนะครับหรือ amino acid อามานีหรือ amino acid ต่างๆน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลทางด่วนกลูโคเมอร์คีโตวีฟีเวกลูโคสองพันสิบอันนั้นก็คือพลังงานที่ไม่ต้องสังแสงอะโทนิกก็จะเป็นพลังงานที่พืชรับแล้วไม่ต้องสังเคราะห์แสงเราเติมด้วยในส่วนของยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ เพื่อนำแคลเซียม โมฟุตโมโนแคลแคลสี่สิบโฟแมกแคลเซียมบอรอนสี่ร้อยเพื่อที่จะไปทำให้เกิดการหยุดการหลุดร่วงหรือขั้วเหนียว ประเด็นตรงนี้ก็จะเจาะไปที่ผล และเมื่อใบชุดนี้ สามารถผลิตพลังงานได้ ผลส่วนหนึ่งยังคงอยู่ตามฐานกำลัง หลังจากนั้นเมื่อ ผลชุดนี้ผ่านระยะวิกฤตไปแล้วเราจึงจะส่งใบ ฉะนั้นในความหมายของการส่งใบเนี่ย กับกรณีทุเรียนที่ยังเป็นผลขนาดเล็กและพื้นฐานใบเสียหายกับกระแสลมมากก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของการส่งแต่เป็นการใช้ลักษณะของการประคองคือเร่งใบให้แก่ตามจำนวนที่มีทำให้ทุเรียนผลขั้วเหนียวรอประคองไปสักระยะหนึ่งจนกระทั่งผลปลอดภัยแล้วเราจึงจะไปส่งใบนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งซึ่งถือว่า ใช้ได้ แล้วก็เป็นสูตรที่มีประสิทธิภาพพอที่จะเอามาปรับใช้ พี่รัศกรครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราคงต้องอธิบายให้เป็นภาพให้เกิดความเข้าใจเพราะว่า ในส่วนของพฤติกรรม ของทุเรียนนั้น พี่น้องชาวสวนทราบอยู่แล้วว่า ถ้าเขาแตกใบอ่อนนั่นหมายความว่ามันจะเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันระหว่างใบอ่อนเป็นผู้ใช้พลังงานกับผลอ่อนก็เป็นผู้ใช้พลังงาน ซึ่งเรื่องนี้เราพอที่จะแก้ไขได้ แต่พอมาประสบกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่อิทธิพลของพายุฤดูร้อนหรือกลุ่มฝนที่ตกลงมาในหลายพื้นที่ ก็เป็นปัญหาทำให้เป็นการกระตุ้นหรือเป็นการเร่งทำให้ทุเรียนนั้นมีการแตกใบอ่อนเพิ่มขึ้น คือตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งจากฝนที่ตก ในส่วนที่สองก็คือเกิดจากพฤติกรรมโดยธรรมชาติ ของทุเรียน ในเมื่อเขามีผลผลิตเขาได้รับน้ำได้รับอาหารได้รับอากาศที่ดีนะครับเขาก็จะต้องดำรงชีวิตโดยการสร้างโรงครัวใหม่หรือสร้างใบใหม่ ทีนี้ประเด็นมันมีอยู่ตรงนี้ว่า ในการสร้างใบชุดนี้เนี่ยเป็นทั้งด้านภายนอกก็คือใบอ่อนด้านนอก และแขนงภายใน เราจะจัดการอย่างไรตรงนี้เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งผลผลิตนี่เป็นปัญหาสำคัญและก็เป็นการขอคำแนะนำ ก่อนอื่นเราต้องกลับมาดูประเด็นก่อนนะครับว่า ในลักษณะของผลทุเรียนที่จะได้รับผลกระทบ อาจจะเป็นรุ่นหางแย้อาจจะเป็นผลอ่อนยังใช้พลังงานน้อย ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราเข้าใจครับว่าเมื่อใช้พลังงานน้อยเนี่ย การหลุดร่วงของเขาก็จะน้อยลง แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นทุเรียนที่เป็นผลโตอายุ สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันก็คือไข่ไก่ไข่ห่านหรือก้อนแก้วเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นระยะที่ใช้พลังงานสูงมาก ดังนั้นเมื่อเกิดการแตกใบอ่อนในปริมาณที่มากทั้งภายในและด้านนอกก็จะเกิดการแข่งขันในการใช้พลังงาน อัตราการหลุดร่วงก็จะสูงเนื้อหาสาระเรายังไม่จบนะครับแต่เวลาของเราหมดก่อนก็ต้องติดตามต่อกันในวันพรุ่งนี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ